สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อนางสาว Wasini Wongthida รหัสนักศึกษา หก เจ็ด ห้า หนึ่ง สาม ศูนย์ ศูนย์ สอง ศูนย์ สี่ ค่ะ วันนี้ดิฉันจะมาสอนการใช้ Google Slides ในการสร้างสไลด์ใหม่ค่ะ ถ้าพร้อมแล้วไปกันเลย อันดับแรกให้ทุกคนเข้าไปที่ App Store ค่ะ แล้วพิมพ์ค้นหาคำว่า Google Slides ค่ะ ให้ทำการดาวน์โหลดแอปค่ะ พอโหลดเสร็จแล้วกดเปิดและลงทะเบียนเข้าใช้งานได้เลยค่ะ จากนั้นกดบวกมุมขวาล่างสุด แล้วมันจะขึ้นคำว่างานนำเสนอใหม่ให้ทุกคนกดเข้าไป แล้วมันจะให้ตั้งชื่อทุกคนสามารถตั้งชื่องานที่ทุกคนจะทำได้เลยค่ะ ตัวอย่างเช่นงานนำเสนอ เสร็จแล้วกดสร้าง พอกดสร้างเสร็จค่ะ ให้สังเกตด้านขวามือจุดสามจุดด้านบนสุด บรรทัดที่สองจะมีคำว่าเปลี่ยนธีม กดคำว่าเปลี่ยนธีม ทุกคนจะเจอกับเทมเพลตหลากหลายค่ะ ที่ Google Slides ให้เลือก พอได้ธีมที่ชอบนะคะ ก็กดเข้ามาแล้วจะมีให้แก้ไขข้อความค่ะ ให้ใส่ข้อความได้ตามหัวข้อที่เราจะทำ โดยกดแตะค้างไว้นะคะ เพื่อใส่ข้อความหรือว่าจะเลือกฟอนต์ต่างๆ จะให้ไปทางซ้าย ทางขวา หรือว่าจะให้ไปตรงกลาง ด้านล่าง ด้านบน ตามที่เราชอบได้เลยค่ะ หรือจะกดตรงถังสีด้านขวาค่ะ เพื่อเลือกกรอบข้อความตามสีที่เราชอบก็ได้ค่ะ มีทั้งสีทึบไล่ระดับสีตามแบบที่เราคิดว่าสวยและสะดวกค่ะ เสร็จแล้วแตะสองครั้งค่ะ เพื่อพิมพ์ข้อความหัวข้องานที่เราจะทำ ตัวอย่างงานที่เราทำเช่นงานนำเสนอ สามารถเลือกได้ว่าจะให้ไปทางขวา ซ้าย หรือว่าตรงกลางค่ะ ตามแบบที่เราสนใจ หลังจากที่เราออกแบบหน้าปกเสร็จแล้ว ดูมุมขวาด้านล่างค่ะ ที่เป็นรูปสี่เหลี่ยม จะให้เราเลือกหน้าต่อไปว่าเราจะใส่เป็นข้อความแบบไหน เป็นแนวไหน แบบไหนตามงานที่เราจะทำค่ะ